อะไรนะอืม เขาจะดู YouTube เนี่ย อืม มาบังหมด บังหมด บังเขาหมดเลย นอนค่ะอ่ะ อ่ะนอนนอนลง อ่ะนอนนอนดีๆค่ะ มิ้กกี้นอนดีๆนอนลงค่ะไม่ยอมนอน โอเค นอนอ่ะ นอนนั่นนอนนั่น เกาคางให้มา ตัวเองชอบไม่ใช่เหรอ ตัวเองชอบไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวหวีขนให้ ตอนนี้ไม่มีขนไม่หวีนะ เดี๋ยวรอมีขนขึ้นมาก่อนนะ ตัดขนสั้นๆเลย นี่ เกลียนเลยเกลียนเลยเนี่ยอืม <laughs> กลายเป็นแมวหัวโตเลยเธอ หัวโต หัวโตโต โอ้ยอากาศอากาศอากาศ เบาๆสิคะ เบาๆเบาๆ เดี๋ยวได้ตัดเล็บเดี๋ยวตัดเล็บ เดี๋ยวตัดเล็บให้นะ เดี๋ยวตัดเล็บให้นะ นวดนวดนวดสปาสปาหัว ไม่เล่นแล้วเหรอ จ้ะไปเลยไปเลย